แดกพิซซ่ากันเถอะ
ฟอนมาดูดิ
โอ้เรามาอยู่ร้านพิซซ่าแล้วเนี่ย
ตายซะให้หมดไอ้เหี้ยตายซะไอ้เหี้ยหน้าพ่อค้าน่ากลัวจังวะตายให้หมด
ไหนปะ
โอเค ก็โอ
เนี่ย
เค
โอ้โห
นะครับก็กราบ
พิซซ่าหน้าแดกจัง
คนขายพิซซ่าน่าจะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด
มันคือ
ฉี่แตก
้วยนะ
ซอ
นะ
ครับทุกคน
สมันตกใช่ปะซอสตก
วันนี้ผมก็จะมาเล่น
ไม่เขาฉี่แตก
พิซซ่าของงูครับ ไปดูกัน
น่าจะเป็นเบ
ซอสตก
ชอบเล่นมุมมองตัวนี้นะ
น่าใช่
อันนี้น่าจะเป็น
โอ้ หยุ
พ็อป
ดหยุด
อันนี้เป็นพ็อปมันเป็นพ็อป
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ครับ
กระดูก
มันคือพ็อปหัวกะโหลก
ไปเถอะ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 มันต้องใช้การละ
อย่าคิดมั่ว
ไอ้ ทำไมพวกมึงลงมาไม่พร้อมกันวะ
ไม่ใช่ลงมาพร้อมกันยังไงล่ะไอ้ควาย เอาปอนอ๋อทุกคน
เล่นโทรศัพท์
เอ้ยอะไรนี่
ไม่มันก็แค่
เหี้ยเลย
มะเขือเทศรูปคน
เรือกูหายเลย
มันก็แค่มะเขือเทศรูปคน ไม่ไปสนใจหรอก
โอเค
กูตายเลย
น่าจะเป็นสารมะเขือเทศที่ออกแบบ
มันคือซอสมะเขือเทศรูปคนกูตาย
ปารัตนากลับไปเดี๋ยวนี้
คือซอสมะเขือเทศรูปคน สนใจเลยอย่าไป นั่นเห็นไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วกูเป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวไอ
กูจากเองเปล่า
เซนไอเซนไอเซนไอพิงไอเซนไอพิงอ่ะรอก่อน
กูจะกระทืบเซิร์ฟเวอร์นี้ป้า
รอก่อนเดี๋ยวลงไม่ใหม่เดี๋ยวลงไม่ใหม่
มึงเก่งจริงไหมน่ะ
เดี๋ยวลงไม่ใหม่เดี๋ยวลงไม่ใหม่รอแป๊บ
มันคือซอสมะเขือเทศรูปคนเดี๋ยวเราอย่าไปใส่ใจเลยโอ้ลุงกูหาย
แป๊บนึงรอกูก่อนไงแกบอกอยู่
แก่พ้น
ทำไมไม่ลงช้าจังมา เฮียดิฟขึ้นสนิม
ลุงโป่งลาง ช่วยกูหน่อยได้ไหม
โอเคมาแล้ว
เฮ้ยหัวคน
โหอะไรกัน
เอา
วันนี้เราจะอุตส่าห์จะมา
เฮ้ยหัวมะเขือเทศเออมะเขือเทศพ็อปมันเป็นพ็อป
อุตส่าห์จะมาสำรวจพวกนี้ซะหน่อยว่ามันเกิด
ตายหาเลย
เอานี้
โหลุงไม่หลุดเปล่าลุง
อัดคลิปอยู่อะเลยไม่หลุด
ไม่หลุดเปล่า
โห
อัดคลิปอยู่เลยไม่หลุดโทษดี
อ๋อ กูไม่ผ่านสักทีเนี่ย
ก็พยายามสิ มึง
กูกำหมัดละ
วิ่งไม่กดกระโดดอะ
เร็ว
แป๊บใจเย็นดิ
คนจัดจาน
อะไรคือการที่มึงมาเปิดกูแล้วมึงก็หนีกูสุดชีวิต
ค่อยๆใจเย็นค่อยๆ
เฮ้ยเหี้ยถึงแล้ว
ได้
ไหวถึงไหวเอ้ย
อันนี้ห้ามโดนสินะ
อันนี้คืออะไรคะกับดักของคุณแกนนี่เหรอคะ
ลองดู
ไม่ใช่ มันคือกับดักปลอมกับดักปลอมกับดักปลอม
โอเคครับ
เฮ้ย
ถ้าถามว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เอาไปดักกระปอมเหรอ
มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่เอาไปดักกระปอมอ้าลุง
โอเคนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ถามมันจะเป็นยังไง
ไหนบอกกับดักเอ้ย
คนฉลาด
ดักปลอม
คนฉลาดเขาทำกัน คนฉลาดเขาทำกัน ไม่ต้องมี obby คนฉลาด
ไอ้ลุงมันคือกับดักปลอมมันปลอมปลอมมันคือกับดักปลอมมันไม่ใช่กับดักปลอม
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนเซนเซน
อะไรอ่ะ
เซนกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
พิซซ่าเอ้ย
ตามพิซซ่าไปตามพิซซ่าไปไม่รู้ไม่รู้ตามพิซซ่าไป
ไปทางไหนอะ
ตัวอะไรเนี่ยตาม
พ่อตายใช่สัตว์
ตามพิซซ่าไปตามพิซซ่า
ถึงแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่แดกด้วยไอ้ควาย
เอาลุงอะอ๋อลุงมาแล้ว
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆแบบเห็นหน้า
น้ำกรดสกปรกต่อยห้อย
กระโปรงกูปรับเป็นมุมกล้องบุคคลที่หนึ่ง
ว่าแล้วทำไมเล่นไกลจังสารกำลังมันตภาพรังสี
เอาลุงอะ
ลุงบอกว่าลุงถ่ายคลิปอยู่
ไม่กูเห็นลุงมันลุงตกเอ้ยกูตาย
ไม่กูจะเติม Robux
อย่าพูดคำว่าตกไม่งั้นมึงจะตก มันเป็นเลข5แสดงว่าลุง500 ปีแล้วลุงอายุครบ500 ปีแล้ว
ของกูอายุ5 ขวบป่ะลุงอายุ15
ไม่หมายถึงต้องเท่านี้
ลุง
เฮ้ย
โง่ป่ะโง่ป่ะวิ่งวิ่งไปโดน skill กูโง่ป่ะโง่ป่ะเต็มเปล่าเต็มไปก่อนเลยลุงเต็มเปล่าเราเต็มเปล่าเต็มเปล่าเราเต็มเปล่าเราเต็มเปล่าตายแล้วไม่เต็มนี่หว่า
ลุงไม่เดินสบายเลยดูกูดิขากูสั่นหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ลุงเดี๋ยวตก
เรียบร้อยโดนกู
ลุงแก่ๆไป
เป็นอะไรกับเป็นอะไรกับการไม่หลุดวะ
ลุงเปิดไปมาแก่พ่อมึงอะ
เป็นอะไรกับการไม่หลุดวะเนี่ย
ลุงเขาแก่แล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอเคสบาย
กูไม่น่าปรับตัวสูงเลย
ขอร้ายกำลังมา
หมอนข้างนี่มันอุ้ยมึงโง่เปล่าไอ้